ช่วงปิดภาคเรียนเป็นเรื่องที่ดีที่หนูน้อยคนนี้ค่ะ อาสามาช่วยคุณแม่ขายแตงกวานะคะในร้านค้าข้างทาง แต่ปรากฏว่าค่ะ พอลูกค้ามาซื้อแตงกวาจริงๆ ปรากฏว่าพ่อค้าตัวน้อยคนนี้เนี่ยกลับหลับอุตุเรียกเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นค่ะ ที่จังหวัดสงขลาตอนนี้นะคะมีการแชร์คลิปคลิปหนึ่งที่กำลังเป็นที่สนใจแล้วก็แชร์ต่อกันเป็นจำนวนมากค่ะ
รับจะเหลียวต่างคนต่างแมว
เป็นคลิปความน่ารักของหนูน้อยที่ใครเห็นแล้วก็อดจะยิ้มแล้วก็เอ็นดูในความไร้เดียงสา
เสือลูกแตงสักที
แล้วก็ด้วยความขยันของหนูน้อยคนนี้แหละค่ะที่ไปนั่งขายแตงกวาจนเผลอหลับไปนะคะคาแผงขายแตงกวา
น้อง น้อง พี่จะซื้อแตงกวา
ปรากฏว่าภาพนี้นะคะมีลูกค้าคนหนึ่งที่บันทึกภาพเอาไว้ได้
น้อง พี่จะซื้อแตงกวาครั
บอกว่าเธอเนี่ยขับรถผ่านค่ะ แล้วก็ต้องการจะแวะซื้อแตงกวา
บ ให้ใจเลยไหมอะบ่าว
ตะโกนเรียกพ่อค้าตัวน้อยคนนี้หลายครั้งค่ะเพื่อจะซื้อแตงกวาแต่ก็ไม่ยอมตื่น
เอ้าคนกัน เอ้า
แถมยังกรนใส่อีกต่างหากค่ะ
บ่าว
โดยหลับคู่อยู่กับแมวตัวหนึ่งบนแผงเดี๋ยวไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ลูกบ่าว เออ ไหนอะ พ่อค้าครับ รับจะเหลียวต่างคนต่างแมว อีเซอร์ลูกแตงสักที น้อง น้องพี่จะซื้อแตงกวา น้องพี่จะซื้อแตงกวาครับ ให้ใจเลยไหมอะบ่าว เอ้าคนกัน เอ้าบ่าว ลูกบ่าว เออ ไหนอะให้ใจอยู่เลยไหม ลูกบ่าว พี่มาเจอแตงกวานี่ลูกใครขายแตงลูกขายไหม
นี่แหละค่ะ โดยหญิงสาวคนนี้นะคะพยายามจะปลุกหนุ่มน้อยคนนี้อยู่พักใหญ่ค่ะ
แตงกวาใคร
จึงลืมตาขึ้นมาแต่ด้วยอาการงัวเงียอย่างที่บอก และใครที่เห็นภาพนี้ก็บอกว่าอดจะอมยิ้มไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ในอาการงัวเงียจริงๆค่ะ ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปติดตามเรื่องนี้กับหนูน้อยนะคะ ที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่และก็พี่สาวที่หมู่ 6 ตำบลคลองหลาอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะหนุ่มน้อยพ่อค้าตัวน้อยคนนี้ชื่อว่าเด็กชายอดิเทพนาคกรดอายุ 11 ปีหรือน้องแบงค์ค่ะ เรียนอยู่โรงเรียนชั้นป .5 นะคะ โรงเรียนบ้านต้นซ่านค่ะ โดยน้องแบงค์เล่าที่มาของคลิปนี้นะคะ กับผู้สื่อข่าวว่าวันนั้นตัวเองไปนั่งขายแตงกวาที่ร้านที่เห็นนั่นแหละค่ะ ซึ่งอยู่ที่ตลาดนัดบ้านทุ่งซ่านนะคะ หมู่ 9 ตำบลคลองหลา ริมถนนคลองชลประทาน ทางไปอ่างเก็บน้ำคลองหลา ซึ่งเป็นวันที่ตลาดนัดปิดนั่งขายอยู่คนเดียวตั้งแต่เช้าจนเย็นค่ะ เผลอหลับไปในช่วงที่ไม่มีลูกค้าแล้วก็มาตื่นอีกที ก็มีเสียงพี่ผู้หญิงคนนี้มาปลุกเพื่อจะซื้อแตงกวา น้องแบงค์บอกว่าวันนั้นเนี่ยมีพี่ผู้หญิงคนดังกล่าว ซื้อแตงกวาไป 2 ถุงค่ะ ถุงละ 20 บาท แถมยังให้ทิปน้องอีก 20 เป็น 60 บาท ซึ่งตัวเองก็ยกมือไหว้ขอบคุณ ซึ่งตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรค่ะ แต่ว่าพอมาเห็นในคลิปก็ตื่นเต้นส่วนแมวตัวที่นอนอยู่คู่กันเป็นแมวที่อยู่ในตลาดนัดค่ะ ซึ่งตัวเองก็ให้ข้าวมันกิน จึงมานอนหลับอยู่ข้างๆเป็นเพื่อน ทางด้านแม่ของน้องแบงค์คุณกัญญานาคกรดนะคะบอกว่าในช่วงปิดเทอมในลูกชายจะนำแตงกวาไปนั่งขายที่ตลาดนัดคนเดียวเป็นประจำค่ะเพราะว่าที่บ้านทำสวนแตงด้วยส่วนตอนเย็นนะคะในช่วงเปิดเทอมก็จะช่วยเก็บช่วยล้างแตงแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็ไปช่วยนอนเฝ้าตอนที่ตัวเองออกไปกรีดยางพาราหลังจากที่คลิปนี้ออกไปก็มีคนที่ผ่านไปผ่านมาทักทายกันหลายคนทีเดียว ส่วนเจ้าของคลิปค่ะซึ่งเป็นผู้หญิงที่ไปซื้อแตงกวาก็คือนางสาวเดือนจันทร์หมัดอดัมอายุ 39 ปีเป็นชาวบ้านที่ประดังเบซาอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะเล่าเหตุการณ์ผ่านวิดีโอคอลให้ฟังค่ะว่าเมื่อ 3-4 วันก่อนตัวเองกลับจากทำธุระที่อำเภอหาดใหญ่ผ่านมาเห็นน้องขายแตงกวานะคะแล้วแตงกวาวางอยู่บนร้านเนี่ยก็บอกว่า ลูกมันสวยค่ะก็เลยกะจะไปซื้อทำกับข้าวช่วงละศีลอดแต่พอลงมาดูก็ไม่เห็นคนขายนะคะมีแค่เด็กนอนอยู่ด้วยความเป็นเด็กค่ะจึงรู้สึกเอ็นดูเพราะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่นอนตัวเองบอกว่าก็คงไม่กล้าเข้าไปปลุกจึงได้เข้าไปเรียกแล้วก็เป็นไปตามที่เห็นในคลิปนั่นแหละค่ะตัวเองก็ซื้อแตงกวากลับมา2ถุงพร้อมกับให้ทิปน้องไป20 บาทด้วยความเอ็นดูแล้วก็วันนี้ทั้งคู่ได้คุยกันผ่านวิดีโอคอลอีกครั้งนะคะโดยน้องแบงก์ก็ขอบคุณค่ะนางสาวเดือนจันทร์ขณะที่นางสาวเดือนจันทร์เองก็บอกชวนน้องแบงค์ว่าว่างๆไปเที่ยวที่บ้านกันสิแล้วก็สัญญาว่าจะให้ขนมกินฟรีอีกด้วยค่ะถือเป็นภาพน่ารักน่ารักนะคะในช่วงคลายเครียดวิกฤตแบบนี้ค่ะ